สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง Sportbar News ค่ะวันนี้มาอัปเดตผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 31 ค่ะซึ่งผลการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 เมษายน 2566 ค่ะ เวสต์แฮมก็เปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ค่ะแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 0-2 และจากผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะก็ทำให้อาร์เซนอลที่ถึงแม้ว่าพลาดเสมอติดต่อกันมา 2 นัดแต่พวกเขาก็ยังคงนำเป็นจ่าฝูงค่ะโดยลงแข่งขันไป 31 นัดมี 74 คะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 4 คะแนนแต่ลงแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัดก็ทำให้สถานการณ์ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนั้นกลับมาเข้มข้นขึ้นอีกครั้งนะคะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะที่ชนะมา 3 นัดติดต่อกันและในสัปดาห์นี้ก็ชิงจังหวะที่นิวคาสเซิลและท็อตแนมฮอตสเปอร์พลาดขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ค่ะโดยลงแข่งไป 30 นัดมี 59 คะแนนก็ถือว่าเอริกเทนฮากและลูกทีมของเขาตอนนี้นะคะสามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ทันเวลาเป็นอย่างมากเลยละค่ะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะที่ในสัปดาห์นี้ค่ะสามารถเก็บ 1 คะแนนสำคัญในบ้านได้สำเร็จนะคะทำให้พวกเขาอยู่อันดับที่ 15 ค่ะโดยลงแข่งไป 30 นัดมี 31 คะแนนขยับหนีโซนตกชั้นออกไปเป็น 4 คะแนนค่ะและ Nottingham Forest นะคะที่ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งเมื่อช่วงต้นฤดูกาลกลับมาได้และ 5 นัดหลังสุดเสมอ 1 แพ้ 4 ยังไม่ชนะใครอยู่อันดับที่ 18 ค่ะโดยลงแข่งไป 31 นัดมี 27 คะแนนซึ่งตอนนี้พวกเขาก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 7 นัดทำให้ต้องดิ้นรนอย่างหนักในการหนีตกชั้นให้ได้ค่ะและในคืนวันจันทร์ที่ 17 เมษายน 2566 นี้นะคะก็มีเกมพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์ที่ 31 ค่ะที่จะเตะกันอีก 1 คู่โดยในเวลา 2 นาฬิกาค่ะลีดยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football 1 และ True Premier Football 2 ค่ะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ในสัปดาห์ที่ 31 ค่ะที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ